ดาราดังพูดถึงบีม ศรัณยูก่อนหน้านี้เกิดเป็นกระแสดราม่าชาวเน็ตแห่วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียลหลังจากที่นักแสดงหนุ่มชื่อดังบีม ศรัณยูประชากฤษได้ออกมาโพสต์คลิปการใช้ชีวิตแบบสุดขีดด้วยการเคี้ยวใบกระท่อมปล่อยมือและใช้หัวเข่าขับรถพฤติกรรมดังกล่าวจึงทำให้หลายๆคนกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุตามมากับตัวหนุ่มบีมและคนอื่นๆจนกลายเป็นที่สนใจในโซเชียลและมีการติดแฮชแท็กบีม ศรัณยูขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อีกด้วยจากนั้นเขาก็ได้ขอโทษพร้อมทั้งเสียค่าปรับกับกรณีดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นก็ได้จบลงไปแล้วก็ถือว่าเหตุการณ์นี้คงเป็นบทเรียนของหนุ่มบีมในขณะเดียวกันนักแสดงหนุ่มกายรัชชานนท์ก็ได้เปิดใจถึงเรื่องราวดราม่าของเพื่อนหนุ่มบีมว่าตัวผมเคี้ยวใบกระท่อมอยู่แล้วเวลาร้อนแต่ว่าบีมก็มาถามว่าเคี้ยวแล้วเป็นยังไงตนจึงตอบไปว่าเคี้ยวแล้วไม่ร้อนรู้ตัวอีกที บีมพลังใบมาแล้วแต่ก็ content creator เขาก็มาปรึกษาเรื่องทำคอนเทนต์ก็เล่าให้พี่เขาฟังและทำรุ่งกว่าผมอีกหลังจากเป็นกระแสข่าวของหนุ่มบีมด้านกายก็ได้โทรหาเพราะที่ผ่านมาโดนว่าเยอะบีมเผยว่าดีเหมือนกันมันเตือนสติเราเราจะได้รู้ว่าขอบเขตของการทำมันยังไงบีมเป็นคนดีและเป็นคนน่ารักคนหนึ่งเลยถ้ารู้จักพี่บีมจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่เซนซิทีฟมากภายนอกอาจจะดูแบดบอยแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเขาสามารถนั่งร้องไห้ได้เลยส่วนเรื่องความอันตรายในการขับรถขับเรือก็เข้าใจเขาทำจนเหมือนว่าเป็นแขนเป็นขาเขาพอเราเห็นมันดูอันตรายมันดูน่ากลัวแต่สำหรับเขาไม่ได้ดูน่ากลัวและอันตรายฮารุภรรยาของหนุ่มกายได้พูดเสริมว่าปกติถ้าบีมไม่เคี้ยวใบกระท่อมเขาก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วและเป็นคนพลังเยอะอยู่แล้วขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ